สวัสดีครับ ชื่อกันนะครับ กันต์ กรวิศรับบทเป็นซี
เล็กดาวิกาค่ะวันนี้รับบทคุณแคร์ค่ะ เป็นเพื่อนนางเอก
เพื่อนสาว แต่ว่าด้วยความที่ว่ายังสวยสู้นาเดียไม่ได้ก็เลยยังไม่กล้าไว้ผมยาวอะไรอย่างเงี้ยก็จะเป็นแบบ feel แบบหัวโปกอะไรอย่างงี้ไปอย่างเงี้ย
อารมณ์ดีตลกสนานเฮฮาแต่ก็จะมีมุมแบบคอยเป็นห่วงเป็นใยเพื่อนคอยปลอบเพื่อนเวลาเพื่อนเจ็บอะไรอย่างงี้ให้กำลังใจเพื่อนสวยสุดในกลุ่มด้วยหลักฐานอยู่ที่หน้าตา มันอยู่บนใบหน้าแล้วอะ
ก็ improvise เยอะกว่าบทจริงอะบทจริงมาแบบประมาณอ่ะถ้าเกิดว่าตีรวมๆแล้วว่า 40%เองมั้งที่เหลือ improvise เยอะมาก
นอกบทเยอะมากนะนอกบทเยอะแต่เรามันรู้สึกว่า feel ไทย รู้สึกว่ามันเป็นแบบ มันเป็นเพื่อนกันที่รักกันมากมันต้องมี การแบบสนุกสนานเฮฮามีนอกรอบอะไรกันอย่างเงี้ย
เดีย แกรู้ปะ ว่าพีทอ่ะเขาเลิกกันดิวแล้วเว้ย
เฮ้ยข่าวเด็ดปะเนี่ย
ขนลุกว่ะ
ขนลุกกว่า ไม่หิวหิวยำ
ปล่อยนางไปปล่อยนางไป ชีวิตเรามาคุยเรื่องของเรากันดีกว่า
เรื่องเราคือยำ
โอ๊ยไม่เอาเพื่อจะกินกระดอง
นี่เลยนี่เลย
โอ๊ยมือไม่ทันละ
แน่
โอ้ย โอ้ยไข่ ด้วยโอ้ยปูกับกระเทยกระเทยกับปูกระเทยกับยำโอ้ my god
ปูหรือไก่มีไข่ด้วยอ่ะ แม่จ้า
คัด
คัดจ้ะ
Okay.
เป็นฉากที่รอคอยมานานคือฉากกินยำจ้ะ
นึกว่าใคร พวกกระเทยผิดเพศนี่เอง พวกกูเป็นกระเทยแล้วมันหนักหัวใครอ่ะ ไม่หนัก แต่ไม่ชอบ ถึงพวกกูเป็นกระเทย แต่เวลากินพวกกูก็เลือก แล้วกูก็ไม่เก็บขยะกวดพวกมึงมากินหรอก
ฟาดมากแม่ พูดอีกก็ถูกอีก ปากเสียงพวกมึงอะนะ พวกกูไม่มองหรอกหล่อตายเลยควายเอ้ย
เราก็คงวีดอ่ะ เพราะว่าเอาจริงๆแล้วมันก็เป็นอะไรที่ล่วงละเมิด มันไม่ใช่อ่ะ อยู่เป็นผู้ชายแล้วไงอ่ะใช่ไหมล่ะ มันไม่ได้อ่ะ
ถ้าโดนก็จะยิ้มรับแล้วก็ด่า ไม่ใช่ก็จะบอกเขาว่าพี่คะบูลลี่พี่บูลลี่หนูนี่เพราะอะไรคะพี่จะให้ทำไหมคะ
เดี๋ยวนี้มันเปิดหมดแล้วอ่ะ อยากให้มองว่าความรักมันไม่เข้าใครออกใคร ก็ต้องใจเขาใจเราอะไรอย่างเงี้ย ยังไงก็ฝากด้วยนะสำหรับเสน่หาสตอรี่ตอนนี้นะฮะก็เอาจริงๆแล้วเราว่าเรื่องนี้มันเป็น คอนเทนต์ที่ค่อนข้างใหม่ใหม่มากเลย แล้วเราก็อยากให้ทุกคนดูเพราะว่ามันสะท้อนภาพของสังคมปัจจุบัน
อย่าลืมติดตามนะครับบอกเลยว่าเลิศมาก สนุกมากแล้วคุณจะรู้ คุณจะได้มองเห็นแบบมุมมองความรักของแต่ละเพศแตกต่างออกไป แล้วคุณจะรู้สึกแบบเต็มอิ่มปริ่มใจแน่นอน